ครับสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับมื้อนี้ขอเสนอเมนู ขั่วไก่ครับใส่ผักซี่ลาวเฮานี่ครับจัดไปครับ นี่ขั่วไก่ใส่บักบวบครับไปที่ตาม กำลังเดือดครับ น้ำปลาแดกลงเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเข้ม หอมปลาแดก ตอนต่อไปนี่ผมบอกเลยมีสองอย่างที่จะแซ่บแค่นั้นครับไม่ได้ปรุงหลายหวานมันก็หวานผักอยู่แล้ว ผงชูรสครับ กับน้ำปลาแดกเฮา ช้อนหนึ่ง พอ หนึ่งช้อนชานะครับ มันช้อนโต๊ะคนช้อนโต๊ะมันเกินพี่น้อง รอเดือดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอเดือดก่อนพี่น้องเด้อ หม้อได้เดือดแล้วครับ เนื้อไก่ลงไปขัวครับ โอ้หอมพี่น้อง ขัวขัวขัวครับ นี่เขาเอิ้นว่าขัว ขันต้มมันจะบ่ได้ขัวนะครับพี่น้อง เดี๋ยว เดือดอีกเข้ากับสิได้เอา บักบวบ บักบวบบักเขือ แล้วก็ลูกโดดลงไปครับให้มันสุกก้อนผักนะครับ เดี๋ยวรอเดือดก่อนนะครับพี่น้อง มาพี่น้องเดือดแล้วเอาบักบวบลงครับกับลูกโดดกับบักเขีย ลงไปครับ มือล้างแล้วเด้อครับ ถ้าบักเขือเฮาอยากให้ขาวก็วิธีเดียวคือใส่เกลือครับหน่อยๆบักเขือก็สิบ่ได้เละ ลูกโดด โอเคครับคั่วอีกแล้วเนี่ยครับ นี่ ตบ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  น้ำข้ออุจุนี่นะครับน้ำ โอเครอเดือดครับพี่น้อง ก็ได้เดือดแล้วครับสุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายครับ ซีเหล้าครับ อีตูเหล้า แล้วก็ต้นหอมลงไปพี่น้อง ว่า โอ้ยหอมพี่น้อง นี่ขั่วคนเลยครับบัดนี้ สุกข้าวเดียว โอ้คือพออ้อมปลาดุกเนาะพี่น้องใส่ข้าวเบียร์เนาะ เอา แตะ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  หอมแล้วครับ คนไล่บ่ได้เดี๋ยว บวบวบเลย ซิมให้เบิ่งพี่น้อง อืมหอม โอ้ยหยอดน้ำปลาแดกพอดีพอดีครับ นัว ผงชูรสหวานผักมีสี่ใบ อืม อืมครับพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามกันอีกไข่เจียวให้ลูกอีกครับ อันนี้ปิดหม้อไว้ นี่แหละครับพี่น้องเขาว่าหม้อกำลังฟดเดือดอ้อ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  อ๋อครับพี่น้องนี่แหละหน้าตา ขัวไก่ครับผมคันแม่นขัวเนื้อแห้งสีหอมกว่านี้ เอาไปทอดไข่เจียวกันต่อครับพี่น้อง ครับ ตั้งกระทะ ให้อ่อนๆนะครับ ว้าว สุดยอดครับพี่น้อง ง่ายๆ แต่บางคนเฮ็ดบ่เป็นสำเร็จครับ บางคนเฮ็ดบ่เป็นเลย ครับผม หอม ให้มันออกกินกำลังจะใหม่พอดีครับหอมแซ่บ โอเค ปิดแก๊สครับ <coughs> เสร็จสับครับ ไข่เจียวของลูก ไปเมืองผ้าเขากัน ครับพี่น้องก็ได้แล้วเสร็จสับครับ ขัวไก่ ต้มจืด ตำกะปิ ทอดไข่ครับเข้ากันเป็นยังครับ เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกครัวอีสานนำโชคด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ